สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูโปรเด็ดจาก Estee Lauder ที่สาวก Estee จะต้องฟินตาค้างไปเลยค่ะ นั่นก็คือโปรฉลอง Estee Lauder Super Brand Day ที่ Lazada กดใส่ตะกร้าเตรียม check out ในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้เลยค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าครั้งนี้คือเล่นใหญ่แบบสุดๆ เพราะว่าเขามาเป็นเซตของขวัญที่ลดสูงสุดถึง 50% เลยทุกคน และยังได้ของขวัญเพิ่มทุกคำสั่งซื้อไปเลยค่ะ ว่าแล้วไม่รอช้ามาเริ่มกันที่เซตแรกกันเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะ แค่ซื้อเซรั่ม Advanced Night Repair หรือว่า ANR นางเอกตลอดกาลของเรานั่นเอง ในขนาด 50 ml ค่ะ ก็จะได้รับ Revitalizing Supreme Plus Power Cream ขนาดจริง 50 ml ขวดนี้ไปเลยจ้า บอกเลยค่ะว่าแค่ขวดนี้ขวดเดียวก็คือ 4,500 ไปแล้วค่ะทุกคน โอ้โห จะแถมดุอะไรขนาดนี้ ว่าแล้วก็ต้องมาดูเนื้อ ANR แบบขยี้กันหน่อยค่ะ ขอให้ดูเนื้อค่ะทุกคนก็คือนางมีความเข้มข้นมาก แต่ว่าบางเบาแล้วก็ซึมไวไม่หนักผิวเลย ใช้ปุ๊บก็คือจะรู้สึกได้ทันทีค่ะ ถึงความผิวแข็งแรง แล้วก็กระชับรูขุมขนใดๆก็คือเอาอยู่หมด ที่สำคัญก็คือให้ความชุ่มชื้นยาวนานมาก เข้าวงการแล้วออกไม่ได้อีกเลยค่ะ มาต่อกันที่เซตที่ 2 ค่ะ ก็คือซื้อ Advanced Night Repair ขนาด 20 ml ก็จะได้รับรองพื้น Double Wear Stay in Place ขนาดจริงไปเลยค่ะทุกคน มูลค่า 2,200 บาท คือราคาเท่ากันไปอีก หรือว่าจะเลือกเป็น Primer Double Wear Second Skin Cream Primer ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งก็ได้ไซส์จริงไปเช่นกันค่ะทุกคน บอกเลยค่ะว่าเซตนี้คือเป็นการรวมตัวของเทพีผิวปังที่แท้ true มาก คือคุ้มไม่ไหว บอกเลยค่ะว่างานนี้มีแต่ตัวจริงไซส์จริง ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อของ primer นะทุกคน ก็คือเลิศมาก ก็คืองงแล้วว่าคือ primer หรือคือฟิลเตอร์ คือผิวดู glow แบบสุขภาพดีไม่ไหว ก็คืออยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนค่ะ มาถึงชุดที่ 3 กันละค่ะทุกคน เซตนี้นะคะ ซื้อ Revitalizing Supreme Plus Power Cream ขนาด 50 ml นะคะ ก็จะได้รับ Revitalizing Supreme Plus Soft Cream ขนาด 15 ml ไปเลยทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ มูลค่ารวมคือ 3,600 บาท โอ้โห คือนอกจากมูลค่ายังจุกมาก ตัวปริมาตรก็จุกเหมือนกัน เพราะว่า 45 ml เพิ่มจุกๆ ไปเลยค่ะ ว่าแล้วก็มาดูเนื้อของคุณเขาหน่อยค่ะ คือตัวนี้นะคะ นางเป็น moisture แก้มนุ่มเด้งตัวดังเลยค่ะ ที่ทั้งช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวแน่น firm และยังช่วยยกกระชับนะคะ โดยเฉพาะบริเวณกรอบหน้า พวงแก้มหรือร่องยิ้มเนี่ยบอกเลยว่า work มาก และยิ่งพอใช้คู่กับ ANR ก็คือเลิศมากทุกคน คือมันนุ่มมากจริงๆค่ะ คืออยากให้ลอง เดินทางมาถึงเซตสุดท้ายกันแล้วค่ะ ก็คือซื้อรองพื้น Double Wear Stay in Place รองพื้นสูตรน้ำในตำนานขวดนี้ไปนะคะ ก็จะได้รับแป้ง Double Wear Stay in Place Flattery Loose Powder ขนาดจริง มูลค่า 2,100 บาทไปเลยจ้า อย่างที่บอกค่ะทุกคนรองพื้น Double Wear ก็คือติดทนทานบางเบา กันน้ำกันเหงื่อคุมมันใดๆ และพอใช้คู่กับแป้งฝุ่นตัวนี้ก็คือเพิ่มความเป๊ะติดทน คุมมันเพิ่มไปอีกขั้นเลยค่ะ ขอให้ดูความละเอียดของเขาค่ะ คือบอกเลยทุกคนงานผิวเป๊ะที่แท้ทรู และถ้าช็อปในวันที่ 11 พฤษภาคมในเวลาเที่ยงคืนถึงตี 2ก็จะได้รับของขวัญเพิ่มอีก 2 ชิ้นมูลค่า 1,000 บาทไปเลยค่ะ ดูจบปุ๊บอย่ารอช้าค่ะ เพื่อนๆ สามารถเข้าไปกดใส่ตะกร้ารอไว้ก่อนได้เลย ถึงวันที่ 11 ปั๊บรอรับความปังส่งถึงหน้าบ้านได้เลยค่ะ